รูปแบบการบริหารจัดการเพื่อสร้างนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ Rattanasuksa เซเว่น พี Model โรงเรียน Rattanasuksa ตั้งอยู่ที่เลขที่ หนึ่งหกศูนย์หกทับห้า หมู่ หก ตำบลอู่ทอง อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี สังกัดสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า จนถึงปัจจุบัน ที่มาและความสำคัญของปัญหา จากการศึกษาผลการดำเนินงานสถานศึกษาในปีที่ผ่านมาพบว่า ผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน และผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน มีแนวโน้มค่าเฉลี่ยขึ้นขึ้นลงลงในแต่ละปี ในบางวิชาไม่มีพัฒนาการ แม้ว่าจะมีค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ เมื่อศึกษาผลการประเมินความพึงพอใจที่มีต่อโรงเรียนพบว่า ผู้ตอบแบบสอบถามต้องการให้พัฒนาคุณภาพงานวิชาการเป็นลำดับแรก รองลงมาคือ การพัฒนาบุคลากร ซึ่งเป็นสองประเด็นหลักที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน คณะครูและผู้บริหารจึงร่วมกันวางแผนวิเคราะห์สภาพแวดล้อมภายในและภายนอกของโรงเรียน พบว่า จุดแข็ง คือ ความตั้งใจทำงานของครู การสนับสนุนทรัพยากรจากผู้บริหาร อิสระในการบริหารจัดการ จุดอ่อน คือ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน ความสามารถใช้เทคโนโลยีของครู การนำนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้มาใช้ โอกาส คือ ความเอาใจใส่ของผู้ปกครอง การสนับสนุนจากหน่วยงานต้นสังกัด ความร่วมมือทางวิชาการกับเครือข่ายชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ภาวะคุกคาม คือ การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ฐานะทางเศรษฐกิจของผู้ปกครอง จากปัญหาดังกล่าว จึงนำไปสู่การหาแนวทางในการพัฒนาผู้เรียน ซึ่งคณะครูและผู้บริหารได้ลงความเห็นร่วมกัน ในการสนับสนุนให้ครูสร้างนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ รวมทั้งพัฒนาทักษะที่จำเป็นสำหรับการจัดการเรียนรู้ อย่างไรก็ตาม หากมีการสร้างนวัตกรรมจำนวนมาก แต่ขาดการบริหารจัดการที่ดี ก็ย่อมจะทำให้เกิดปัญหาอุปสรรคในการเรียนรู้ ดังนั้นจึงจำเป็นต้องสร้างรูปแบบการบริหารที่สนับสนุนการสร้างนวัตกรรมมาใช้ในองค์กรด้วย จากความสำคัญดังกล่าว จึงเป็นที่มาของการศึกษาสภาพปัจจุบัน สภาพที่พึงประสงค์ และแนวทางการบริหารจัดการเพื่อสร้างนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ แล้วนำไปสู่การพัฒนารูปแบบการบริหารจัดการ เพื่อสร้างนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ เพื่อใช้ในการยกระดับคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน Rattanasuksa วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อศึกษาสภาพปัจจุบันและสภาพที่พึงประสงค์ของการบริหารจัดการเพื่อสร้างนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ สอง เพื่อศึกษาแนวทางการบริหารจัดการเพื่อสร้างนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ สาม เพื่อพัฒนารูปแบบการบริหารจัดการเพื่อสร้างนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ ประชากร กลุ่มตัวอย่าง หนึ่ง ขอบเขตของผู้ให้ข้อมูลหลัก กลุ่มเป้าหมาย ประชากรและกลุ่มตัวอย่าง หนึ่ง ผู้ให้ข้อมูลหลักในการศึกษาสภาพปัจจุบัน สภาพที่พึงประสงค์ และแนวทางในการบริหารได้จากการคัดเลือกแบบเจาะจงประกอบด้วย ผู้บริหาร ครู คณะกรรมการบริหารสถานศึกษา นักเรียน ผู้แทนชุมชน หรือหน่วยงานในท้องถิ่น สอง ผู้ให้ข้อมูลหลักในการรับรองรูปแบบการบริหารจัดการประกอบด้วย ผู้เชี่ยวชาญจำนวน ห้า คน ใช้การคัดเลือกแบบเจาะจง ซึ่งผู้เชี่ยวชาญจะต้องมีคุณสมบัติดังนี้ สาม กลุ่มเป้าหมายในการประชุมกลุ่ม เพื่อนำเสนอแนะและแลกเปลี่ยนเรียนรู้การนำรูปแบบการบริหารจัดการไปใช้ประกอบด้วย ผู้เชี่ยวชาญ ผู้บริหารโรงเรียน ครูโรงเรียน Rattanasuksa คณะกรรมการบริหารสถานศึกษา ผู้แทนชุมชนหรือหน่วยงานในท้องถิ่น สี่ ประชากรที่ใช้ในการทดลองใช้รูปแบบการบริหารจัดการประกอบด้วย ผู้บริหารและคณะครูโรงเรียน Rattanasuksa จำนวน สามสิบห้า คน และนักเรียนจำนวน ห้าร้อยยี่สิบ คน ห้า กลุ่มเป้าหมายที่ใช้ในการถอดบทเรียนและพัฒนารูปแบบการบริหารจัดการประกอบด้วย ผู้บริหารและคณะครูโรงเรียน Rattanasuksa จำนวน สามสิบห้า คน สอง ขอบเขตด้านเนื้อหา การศึกษาสภาพปัจจุบันและสภาพที่พึงประสงค์ของการบริหารจัดการ ใช้การศึกษาจากเอกสารที่เกี่ยวข้องกับผลการจัดการศึกษาของโรงเรียน Rattanasuksa ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม การศึกษาแนวทางและการพัฒนารูปแบบ มีระยะเวลาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลักการแนวคิดทฤษฎีที่นำมาใช้ในการพัฒนารูปแบบการบริหารจัดการเพื่อสร้างนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ได้แก่ หนึ่ง แนวคิดเกี่ยวกับการบริหารโรงเรียน สอง แนวคิดเกี่ยวกับนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ สาม แนวคิดเกี่ยวกับการบริหารที่สนับสนุนการสร้างนวัตกรรม การออกแบบนวัตกรรม ขั้นตอนที่ หนึ่ง การวิจัย ศึกษาสภาพปัจจุบัน สภาพที่พึงประสงค์ และแนวทางในการบริหารจัดการ เพื่อสร้างนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ ขั้นตอนที่ สอง การพัฒนา สร้างรูปแบบการบริหารจัดการ เพื่อสร้างนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ ขั้นตอนที่ สาม การวิจัย ทดลองใช้รูปแบบการบริหารจัดการ เพื่อสร้างนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ ขั้นตอนที่ สี่ การพัฒนา ประเมินผลและปรับปรุง รูปแบบการบริหารจัดการ เพื่อสร้างนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ วิธีการดำเนินการ ขั้นตอนที่ หนึ่ง การวิจัย ศึกษาสภาพปัจจุบัน สภาพที่พึงประสงค์ และแนวทางในการบริหารจัดการเพื่อสร้างนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ หนึ่ง ศึกษาข้อมูลสารสนเทศ และผลการประเมินคุณภาพภายในและภายนอกของสถานศึกษา ตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สอง ศึกษาผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สาม วิเคราะห์สภาพแวดล้อมภายในและสภาพแวดล้อมภายนอก ที่ส่งผลต่อการบริหารงานของโรงเรียน โดยใช้เทคนิค SWOT Analysis สี่ ประชุมกลุ่มผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย เพื่อศึกษาสภาพปัจจุบัน สภาพที่พึงประสงค์ และแนวทางในการบริหารจัดการ เพื่อสร้างนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ ขั้นตอนที่ สอง การพัฒนา ผู้วิจัยได้นำผลจากการศึกษาสภาพปัจจุบัน สภาพที่พึงประสงค์ และแนวทางในการพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ ตลอดจนการศึกษาแนวคิด และทฤษฎีที่เกี่ยวข้อง เพื่อนำมาสังเคราะห์เป็นรูปแบบการบริหารจัดการ เพื่อสร้างนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ Rattanasuksa เซเว่น พี Model ประกอบด้วย หนึ่ง การวางแผน ในการสร้างความตระหนักและการรับรู้แก่บุคลากรทั่วทั้งองค์กร การวิเคราะห์เชิงกลยุทธ์ และการกำหนดเป้าหมายการจัดการเรียนรู้ สอง การกำหนดแนวทางการดำเนินงานร่วมกัน เป็นการรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับเทคนิควิธีการจัดการเรียนรู้ที่ดีเลิศ มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อเลือกแนวทางหลักๆในการจัดการเรียนรู้ให้เหมาะกับบริบทของโรงเรียน สาม การกำหนดบทบาทหน้าที่ให้ทุกคนมีส่วนร่วม ทั้งการกำหนดบทบาทหน้าที่ของแต่ละคน และการกำหนดบทบาทหลักในทีมสร้างนวัตกรรมตามรูปแบบ หก บทบาท ของนักนวัตกรรม เอ ทู เอฟ Model ซึ่งประกอบด้วย หนึ่ง นักวิเคราะห์ ครูต้องมีบทบาทการเป็นผู้วิเคราะห์ ทั้งการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล วิเคราะห์เนื้อหาที่จะนำไปจัดการเรียนรู้ สอง นักค้นหา ครูต้องหมั่นแสวงหาความรู้ใหม่ๆในการพัฒนาตนเอง ค้นหาเทคนิควิธี แนวทางการจัดการเรียนรู้ที่ดีเลิศ เพื่อนำมาพัฒนาและปรับใช้กับผู้เรียน สาม นักสร้างสรรค์ ครูต้องกล้าที่จะคิดใหม่ทำใหม่ สร้างและออกแบบนวัตกรรมการเรียนรู้ โดยไม่ย่อท้อต่อความผิดพลาดและการล้มเหลว สี่ นักพัฒนา ครูต้องมีความสามารถในการพัฒนาต่อยอดองค์ความรู้ นำนวัตกรรมที่สร้างขึ้นมาทดลองใช้ และพัฒนาให้เหมาะสมกับผู้เรียน ห้า นักปฏิบัติ ครูต้องสามารถนำแนวทางหรือนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน และเป็นต้นแบบที่ดีให้แก่เพื่อนร่วมวิชาชีพ หก นักสนับสนุน ครูต้องเป็นผู้สนับสนุนอำนวยความสะดวก และให้แรงเสริมแก่ผู้เรียนในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างเต็มตามศักยภาพ สี่ การปฏิบัติงานตามขั้นตอนที่วางแผนไว้ ทั้งการออกแบบจัดกิจกรรมการเรียนรู้ สร้างสื่อนวัตกรรม และนำไปใช้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ ห้า การประเมินผลและนำเสนอแนวปฏิบัติที่ดีเลิศ โดยการประเมินแบบ สามร้อยหกสิบ องศา สอบถามความพึงพอใจจากบุคคลที่เกี่ยวข้อง และคัดเลือกแนวการปฏิบัติที่ดีเลิศ หก การนำแนวทางที่ดีเลิศมาปฏิบัติร่วมกัน ครูแต่ละทีมจะร่วมกันพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับผู้เรียน แล้วนำไปใช้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ เจ็ด การเผยแพร่แนวทางการปฏิบัติที่ดีเลิศ ผู้บริหารยกย่องเชิดชูครูผู้มีนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ดีเด่น รวมทั้งทีมงานที่มีการประเมินการนิเทศภายในสูงสุด โดยมอบรางวัลเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจ และเผยแพร่ผลงานในช่องทางต่างๆ ภายหลังการพัฒนารูปแบบได้นำไปให้ผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบความเหมาะสมและความเป็นไปได้ ก่อนนำรูปแบบนั้นมาปฏิบัติร่วมกัน ขั้นตอนที่ สาม การวิจัย ผู้วิจัยดำเนินการสร้างการตระหนักรับรู้ประชุมครูเพื่อสร้างความเข้าใจ แล้วนำรูปแบบการบริหารจัดการไปใช้สนับสนุนการสร้างนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ มีการนิเทศ ติดตามอย่างต่อเนื่อง แล้วนำผลที่ได้มาจัดประชุมกลุ่ม และเปลี่ยนเรียนรู้กับเครือข่ายชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ขั้นตอนที่ สี่ การพัฒนา การประเมินผลและปรับปรุงรูปแบบใช้วิธีการสอบถามความพึงพอใจของกลุ่มเป้าหมาย ที่เข้าร่วมการใช้รูปแบบ รวมทั้งความพึงพอใจของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย จากการบริหารจัดการ โดยใช้ Rattanasuksa เซเว่น พี model นอกจากนี้ได้ศึกษาผลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียนและครูร่วมด้วย เพื่อนำไปปรับปรุงรูปแบบให้เหมาะสมกับบริบทของโรงเรียน ผลการสร้างนวัตกรรม จากการศึกษาสภาพปัจจุบันและสภาพที่พึงประสงค์ของการบริหารจัดการเพื่อสร้างนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ ในการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมภายในพบว่าสภาพปัจจุบันมีค่าเฉลี่ยอยู่ในระดับปานกลาง และสภาพที่พึงประสงค์อยู่ในระดับมาก ในการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมภายนอก พบว่าสภาพปัจจุบันมีค่าเฉลี่ยอยู่ในระดับปานกลาง และสภาพที่พึงประสงค์อยู่ในระดับมากเช่นเดียวกัน เมื่อนำองค์ประกอบของการบริหารจัดการเพื่อส่งเสริมการสร้างนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้มาจัดลำดับความสำคัญพบว่าการให้รางวัลแก่ผู้สร้างนวัตกรรมมีความสำคัญมากที่สุด รองลงมาคือ การวัดความสามารถในการสร้างนวัตกรรม และการเสริมสร้างวัฒนธรรมสร้างสรรค์ตามลำดับ สำหรับการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมภายนอกพบว่าสภาพเศรษฐกิจมีความสำคัญมากที่สุด รองลงมาคือ สภาพสังคม และนโยบายการศึกษาของรัฐตามลำดับ เมื่อนำไปวิเคราะห์โดยวิธี สวอต พบว่าจุดแข็งของการบริหารจัดการเพื่อสร้างนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ได้แก่ การวางแผนกลยุทธ์ การจัดกระบวนการสร้างนวัตกรรม และการส่งเสริมวัฒนธรรมสร้างสรรค์ จุดอ่อนได้แก่ การวัดความสามารถ และการให้รางวัลผู้สร้างนวัตกรรม โอกาสได้แก่ นโยบายด้านการศึกษาของรัฐ และความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี ภาวะคุกคามได้แก่ สภาพเศรษฐกิจและสังคม สอง แนวทางการบริหารจัดการเพื่อส่งเสริมการสร้างนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ของครูมีดังนี้ นอกจากนี้ยังพบว่าครูควรมีทักษะ สิบ ประการดังต่อไปนี้ เพื่อให้การสร้างนวัตกรรมและการจัดการเรียนรู้ประสบความสำเร็จ และจากข้อค้นพบดังกล่าว จึงถูกหลอมรวมไปสู่การสร้างรูปแบบการบริหารจัดการรัตน เซเว่น พี Model หลังจากนั้นผู้วิจัยได้นำรูปแบบการบริหารจัดการมาถอดบทเรียน พบปัญหาและอุปสรรคที่สำคัญได้แก่ การจัดสรรเวลาของทีมสร้างนวัตกรรม การทำงานข้ามสายชั้น ความสามารถในการใช้เทคโนโลยีของครู และความต่อเนื่องในการจัดการเรียนรู้ ซึ่งเป็นผลจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และพบปัจจัยเงื่อนไขที่จะนำไปสู่ความสำเร็จในการบริหารจัดการเพื่อสร้างนวัตกรรมการเรียนรู้ประกอบด้วย การส่งเสริมสนับสนุนจากผู้บริหาร การนำเทคโนโลยีมาใช้บริหารจัดการ การบริหารงานแบบร่วมมือ การเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ และการสร้างเครือข่ายร่วมกับองค์กรภายนอก จากการถอดบทเรียนดังกล่าว จึงนำไปสู่การพัฒนารูปแบบการบริหารจัดการเพื่อสร้างนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ ที่รูปแบบจะประกอบไปด้วยขั้นตอนในการบริหารจัดการ และปัจจัยเงื่อนไขที่เป็นฐานสู่ความสำเร็จ นอกจากนี้ ผู้วิจัยได้ทำการศึกษาผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นภายหลังการใช้นวัตกรรมนี้พบว่า ผู้เรียนมีค่าเฉลี่ยผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น และมีคะแนนผลการทดสอบระดับชาติ โอเน็ต สูงขึ้น สาม กลุ่มสาระ ครูมีทักษะในการสร้างนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้เพิ่มมากขึ้น มีทักษะการใช้เทคโนโลยี และมีความสามารถในการสื่อสารเพิ่มขึ้น ครูผู้ปกครองและนักเรียนมีความพึงพอใจต่อการบริหารจัดการอยู่ในระดับมาก การเผยแพร่นวัตกรรม ภายหลังการพัฒนารูปแบบการบริหารจัดการเพื่อสร้างนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ Rattanasuksa เซเว่น พี Model ได้ถูกนำไปเผยแพร่ในการประชุมนำเสนอผลการดำเนินงาน และแลกเปลี่ยนเรียนรู้โครงการ Coaching Teams ของสำนักงานศึกษาธิการภาค สาม และเผยแพร่ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ และวารสารประชาสัมพันธ์ของโรงเรียน เพื่อให้สาธารณชนรับทราบ